การเห็นอนัตตาจึงเป็นเหตุของการละ สักกายะโดยตรง ความเป็นสักกายะถือว่าเนี่ยตัวตนเที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยมันก็จะหมดไป หมดไปในส่วนความเห็นละ พอหมดไปในส่วนความเห็นปุ๊บเราเป็น สัทธานุสาลีธรรมานุสาลีแล้ว ผู้แล่นไปตามศรัทธา เชื่อมั่นมั่นคงละ เพ่งพิสูจน์ละมองดูเฝ้าดูตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่ตลอด นั่งสมาธิเอาจิตอยู่กับลมทีไรมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นน่ะ นะ ดังนั้นสิ่งที่เปลี่ยนจะดับสิ่งที่ดับเป็นอนัตตาสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา ปัญญาตรงนี้จะเกิด พงเรียกมันว่าเนตังมะมะ เนโสมัสมิ นะเมโสอัตตา เนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมิแปลว่านั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ สามตัวนี้จะถูกเรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นะ ดังนั้นเมื่อทิฏฐิเราเปลี่ยนแล้วความเห็นเราเปลี่ยนแล้วเราก็เฝ้า เฝ้าดูธรรมชาติเหล่านี้ต่อไป เพื่อให้เราวางได้ นะ เพื่อให้เราวางได้เราจะได้ปล่อยวาง รูปได้ ปล่อยวางนามธรรมได้ ในที่สุดปล่อยวางจิตมโนวิญญาณได้ นะนี่ นะ อันนี้ก็คือดับสักกายะทั้งหมดเลย ดังนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยคือสักกายทิฏฐิ ความเห็นในความเป็นสักกายะ อันนี้สำคัญที่สุดต้องดับให้ได้ พอดับได้ปุ๊บเนี่ยสบายละ นะเดี๋ยวสองสามตามมา สองความสงสัยลังเลคือวิจิกิจฉา นะ ลังเลในเส้นทาง นะมรรคและปฏิปทา นะ อันเนี้ย สัทธานุสาลีธรรมานุสาลีก็แทบจะหมดแล้วล่ะแต่เหลือเศษนิดๆหน่อยๆชัดเจนแล้วว่าเนี่ย มาเส้นทางเนี้ยถูกละอ่าไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าตกกระแสละเดินบนเส้นทางละอืม ส่วนศีลพัตตปรามาสศีละหรือศีลพรตศีลพัตตะคือศีลพรต ศีลพรตคือข้อประพฤติกายข้อประพฤติทางวาจา กายสะอาดสามอย่างไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาสะอาดมีสี่อย่าง ไม่พูดโกหก ไม่พูดยุยงให้คนแตกกันนี่เรียงตามความหนักเลยนะ โกหกหนักสุด พูดยุยงให้คนแตกกันรองลงมา พูดคำหยาบรองลงมา พูดเพ้อเจ้อ ลำดับที่สี่ สัมมาวาจาสี่อย่าง นะความสะอาดทางวาจา อันเนี้ย ศีลพรต ดังนั้นถ้าเราคุมศีลพรต สามข้อกายสี่ข้อวาจาได้ ก็จบละ พระองค์จึงบอกไงสามข้อกายได้สี่ข้อวาจาได้ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือคือโสตาปัตติผล นะเห็นนะ ดูแล้วไม่ยากเห็นนะ อ่าพอเรามาแจกแจงคุณสมบัติของความเป็นโสดาบันแล้วมันน่าลุ้นน่าลุ้น <laughs> พอที่จะ ตะกายไปได้นะเนี่ย พอโสตาปัตติผลได้เนี่ยโยมเนี่ย เรียกว่า สบายละสังสารวัฏเนี่ย ยังไงก็ถึงที่สุดแน่นอน นะไม่มีภพที่แปดอ่าไม่มีภพที่แปด นะ ภพที่แปดไม่มี คำว่าภพกับชาติก็ต่างกันนะไม่มีชาติที่แปดกับไม่มีภพที่แปด อ่าไม่เหมือนกันภพที่แปดเนี่ยยังไปแตะนิดนึงนะอ่าแต่ไม่งอกอ่า ชาติเนี่ยไปแตะแล้วงอกด้วยนะ แต่พระเจ้าบอกไม่มีแม้ภพที่แปดนี่นั่นคือแตะนิดเดียวก็ไม่มีอ่า เท่ากับเลขเจ็ดเท่านั้นนะเลขเจ็ดเท่านั้น <laughs> แล้วถ้าเจ็ดจะเอื้อมไปแปดก็ต้องเป็นแบบอันตรา อ่าต้องแบบอันตราคือกำลังลอยไปพวกสัมภเวสีอยู่ไง ลอยกำลังจะได้ภูตสัตว์ปุ๊บปรินิพพานก่อน อืม อ่า ยังไม่ทันถึงภพที่แปดแน่นอน